สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะหลายคนถามเบสกันเข้ามาเหลือเกินว่า moisturizer เป็นสิ่งที่สำคัญไหมเบสตอบตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าคุณไม่อยากทาครีมหนักหน้าหลายขั้นตอนหลาย step ยังไง moisturizer ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมหน้าของเราเนี่ยต้องการความชุ่มชื้นค่ะ หน้าของเราต้องการ moisturizer นะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมรู้นี่คำว่า moist มีความหมายว่าเปียกหรือชุ่มนะคะ moisturizer ก็คือตัวที่ทำให้หน้าเราชุ่ม ตัวที่ทำให้หน้าเราเปียกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมลองสังเกตว่าถ้าคุณล้างหน้าแล้ว คุณรู้สึกว่าหน้าคุณแห้งแปลว่าคุณเนี่ย dehydration นะคะคือขาดความ moist ตรงนั้นไปนะคะคุณผู้ชมเบสก็เลยคิดว่าโอเคงั้นมีคนถามกันเยอะมากๆเลยว่าเบสมี moisturizer ตัวไหนที่แนะนำไหมนะคะวันนี้เบสก็เลยบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเบสมี moisturizer 3 ตัวที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะซึ่งเป็น 3 ตัวที่เบสใช้มาแล้ว และเบสรู้สึกว่ามันเห็นผลกับใบหน้าของเบสนะคะคุณผู้ชมคือทุกอันก็คือว้าวค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราใช้อะไรเราต้องการความว้าวนะคะคุณผู้ชม wow effect เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเพิ่งมาดูน้องเซนเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันคิดว่าเราไม่ต้องเรียงตามราคาเพราะดิฉันจำราคาไม่ได้นะคะคุณผู้ชมแต่เริ่มเรียงจากเนื้อเบาสุดแล้วก็ไปเนื้อหนักสุดดีกว่านะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นตัวที่เนื้อเบาสุดเนี่ยเบคขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่คือ Real Barrier ค่ะคุณผู้ชม Real Barrier Aqua Soothing Gel Cream นะคะแน่นอนค่ะชื่อก็บอกแล้วว่า Aqua Soothing เป็นตัวที่เติมน้ำให้กับผิวเราแล้วก็เป็นตัวที่ชูดผิวเราให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นเรียบเนียนนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราต้องการให้หน้าเราเรียบเนียนหน้าเราชุ่มชื้นผิวเราเปล่งปลั่งนะคะคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้เนี่ยส่วนผสมสำคัญนั่นก็คือ Centella Asiatica ที่เบสจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือส่วนผสมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาสิวหลายๆอย่างนะคะชื่อทางการแพทย์ก็อาจจะเรียกยากที่นึงถ้าสมมติว่าเบสบอกคุณผู้ชมมันคือซิก้าคุณผู้ชมก็จะนึกออกขึ้นมาทันทีอ๋อซิก้าเทรนเกาหลีที่ฮิตกันใช่ค่ะนี่คือครีมเกาหลีและนี่คือส่วนผสมของซิก้าอันดับที่ 1 ในตัวครีมทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะที่เขาทำมาเนี่ยลักษณะก็จะเป็นเนื้อของเจลครีมนะคะเดี๋ยวไปจะลองให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะเราตักขึ้นมาเราก็จะเห็นเนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งพอเราปาดไปที่มือเราเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเนื้อของเราเนี่ยเนื้อของครีมเนี่ยมันชุ่มชื้นมากคุณผู้ชมคะสิ่งนี้ที่เขาเคลมก็คือมันลดอุณหภูมิของใบหน้าเราลงนะทำให้หน้าเราดูเย็นสบายขึ้นซึ่งไปใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเบสเนี่ยสบายแล้วก็สดชื่นเหมือนแบบเอาง่ายๆคือพอเบสทาครีมตัวนี้เบสรู้สึกว่าเหมือนเบสกินน้ำ10 ขวดไปบนตัวเราตัวเรารู้สึก hydration หน้าเรารู้สึก hydration หน้าเราดูฟูนะคะที่สำคัญคือเบสใช้เช้าเย็นเพราะเนื่องจากเป็นเนื้อเจลดังนั้นแล้วเราสิ่งที่เราไม่ต้องกังวลเลยคือมันจะทำให้หน้าของเรามันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะเนื้อเจลเนี่ยจะซึมสู่ผิวเราง่ายมากๆแล้วก็ง่ายกว่าเนื้อครีมหลายๆอันมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับสาวผิวมันเนี่ยใช้ได้แน่นอน 1,000,000% ค่ะคุณผู้ชมสาวผิวแห้งใช้ได้ไหมใช้ได้แน่นอนค่ะเพราะตัวนี้คือตัวสำคัญมากที่จะเติมน้ำให้กับผิวของเราให้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เบสใช้มาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยเบสค้นพบว่า มันช่วยทุกเรื่องแน่นอน soothing ช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะครับเพราะมีส่วนผสมของ cica ผื่นสิวต่างๆเนี่ยก็คือลดลงด้วยนะครับผู้ชมสำหรับตัวนี้เนี่ยเบสชอบมากเลยเบสไม่รู้จะบรรยายยังไงให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับเอาง่ายๆคือถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ต้องการครีมที่เติมน้ำให้ผิวอย่างแบบว่าไม่ทำให้หน้ามันเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวเรารู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็มีความสุขเนี่ยคุณผู้ชมคะและเบสจะพูดถึงตัวที่2นะคะตัวที่2เนี่ยเบสคิดว่าเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านของทุกๆคนก็ว่าได้นะคะและทุกคนก็ต้องรู้จักดีอยู่แล้วนะคะเบสว่าน่าจะเป็นครีมตัวแรกๆเลยของยี่ห้อนี้ที่ทำออกมานะคะนั่นก็คือ Kiehl's นั่นเองนะคะ นี่เป็นตัว Kiehl's Ultra Facial Cream นะคะจริงๆแล้วมันมี2สูตรมี Aqua มีในส่วนของ Ultra Facial Gel Cream อันนี้คือ Aqua Facial Cream นะคะซึ่งเบสชอบเนื้อของเขามาก texture ของเนื้อเขาเนี่ยคือพอเราดูอย่างเงี้ยมันเหมือนจะหนักใช่ไหมพออย่างเงี้ยมันเหมือนจะหนักหน้าใช่ไหมแต่พอเราปาดไปบนผิวเราเนี่ยมันกลับซึมสู่ผิวเราได้ง่ายเลยเห็นปะพอเบสปาดไปปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็ซึมสู่ผิวเราแล้วพอมันซึมสู่ผิวเราปุ๊บเวลาเราทาแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้ยมันแบบ มันฟินน่ะมันฟินน่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาให้ความชุ่มชื้นต่อผิวหน้าเราเนี่ยถึง 24 ชั่วโมงนะคะอย่างที่เบสบอกเพื่อนทุกคนนะว่าตอนที่เบสเวลาเบสจะขึ้นเครื่องบินไปอเมริกาเนี่ยเบสจะต้องพกครีมตัวนี้เลยเพราะเวลาเรานั่ง flight นานๆเนี่ยเราไม่บางทีเราไม่อยากมาร์กหน้าเราไม่อยากใช้sleeping mask เนี่ยตัวนี้ช่วยได้ดีมากเลยนะคะแล้วเบสคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันทดแทน La Mer ที่เบสใช้ได้ Crème de la Mer นะเบสก็เลยคิดว่าโอเคงั้นไปซื้อตัวนี้ก็พอเลยไม่จำเป็นต้องซื้อ Crème de la Mer เลยถ้าสมมติว่ามันมีอะไรที่ทดแทนได้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงิน 7-8 พันเพื่อไปใช้ตัวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ปลาบปลื้มอีกตัวหนึ่งแล้วอยากจะแนะนำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยไปลองเคาน์เตอร์ของ Kiehl's ก่อนนะคะเพราะมันมีทั้งสูตรที่เป็น Ultra Facial Gel Cream แล้วก็เป็นสูตร Aqua เป็นสูตร Ultra Facial Cream นะคะก็แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนถ้าคุณชอบแบบหนักหน้าถ้าคุณชอบแบบ Rich Cream ก็ไปในตัวนี้นะคะแต่ถ้าคุณชอบแบบ Gel Cream เนี่ยก็ไปตัวนู้นนะคะหรือไม่ก็จะมาตัวนี้ก็ได้นะคะเบสใช้ทั้งสองตัวเลยในคืนเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมคะตัวที่3นะคะเป็นตัวที่เป็นว่าถูกที่สุดนะเป็นตัวที่หนักหน้าสุดเป็นตัวถูกสุดแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ Pure Calendula นะคะ Calendula หรือดอกดาวเรืองนี่ถ้าไปพูดถึงดอกดาวเรืองนี่ทุกคนก็จะคิดถึง Kiehl's เป็นอันดับแรกเพราะว่าเนื่องจากว่า Kiehl's โปรโมทดอกดาวเรืองหนักมากในปีที่ผ่านมานะแต่ไม่มีใครรู้จักตัวนี้เลยและไปรู้สึกว่าตัวนี้ดีกว่าของ Kiehl's อีกนะคะคุณผู้ชมเบได้ใช้ Calendula แล้วแล้วเบรู้สึกว่า Calendula ตัวนั้นเนี่ยมันมีส่วนผสมของเคมีค่อนข้างเยอะแล้วเบรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราคิดว่าเราอยากจะได้ส่วนผสมของ Calendula แต่กำลังคิดว่าเอ๊ะหรือว่า Calendula ใส่มาเพื่อเป็นกิมมิคให้กับ ผลิตภัณฑ์แต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกของกลิ่น Calendula หรือว่าการใช้ Calendula ของจริงแต่เบก็ไปค้นพบตัวนี้มานะคะจากYves Rocher นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆเนื้อมันหนักมากเบคิดว่ามันเป็นเนื้อที่หนักมากอย่างที่เบเคยบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบเป็นคนชอบ rich cream มากๆเนื้อมันหนักมากๆนะคะแต่เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นและผิวหน้าเราสวยตลอดวันเลยนะไม่ใจดูนะขนาดเนี้ยเห็นไหมเกลี่ยไปแล้วมันยังหนักหน้าเลย คือเท่านี้เนี่ยคือทาได้เยอะมาก แต่สำหรับคนที่ชอบครีมที่อัดความชุ่มชื้น ช่วยปลอบประโลมผิวช่วยผิวหน้ากระจ่างใสช่วยผิวหน้าเราฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนข้ามคืนเนี่ยคุณไม่ต้องใช้ sleeping mask คุณโปะอันนี้ลงไปตอนเช้าตื่นมาผิวหน้าคุณชุ่มชื้น ผิวหน้าคุณอิ่มฟู แล้วก็ผิวหน้าคุณเนี่ยสวยและเป็นรู้สึกว่ามันแบบใช้แล้วมันเหมือนผิวเกิดได้เกิดใหม่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเบสก็เลยชอบตัวนี้มากทั้งกลิ่นที่ไม่มีความสังเคราะห์กลิ่นที่เป็นความธรรมชาติแล้วก็หอมกลิ่นธรรมชาติมากๆเมย์ก็รู้สึกว่าอันนี้เราคุ้มมากๆเลยเราไม่ต้องลงทุนไปซื้อ Kiehl's ก็ได้ถ้าสมมติเพื่อนๆที่มี budget ที่ไม่ถึง Kiehl's นะคะแต่ใครมี budget ถึง Kiehl's เนี่ยก็ไปซื้อได้นะคะแต่เบสรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเบสหาดูเป็นตัวนี้ได้เบสก็รู้สึกว่าเบสก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ Kiehl's เราก็ชอบหลายตัวนะคะแต่ว่าเราก็เอาตัวนี้มาแทน Kiehl's ตัวที่เป็น Calendula นั้นเราก็เลยคิดว่าเราไม่ต้องซื้อ Calendula อันนั้นแพงก็ได้ เราใช้อันนี้ก็ได้ราคาประมาณ 500 อะไรแบบนี้ก็คือใช้ได้ผลลัพธ์เท่ากันทุกประการเลยนะคะในความรู้สึกเบสนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่อยากลองเนี่ยก็ไปลองที่เคาน์เตอร์ Yves Rocher ก่อนนะคะแล้วลองเปรียบเทียบกันดูว่าคุณชอบตัวนี้หรือชอบ Kiehl's มากกว่านะคะสำหรับส่วนตัวเบสเนี่ยเบสรู้สึกเบสชอบตัวนี้มากกว่านะคะคุณผู้ชมกันและนี่ก็คือ moisturizer 3 ตัวที่เบนมาพูดในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Real Barrier นะคะเป็น Aqua Soothing Gel Cream นะคะหรือจะเป็นKiehl's Ultra Facial Cream หรือจะเป็น Kiehl's Aqua หรือจะเป็น Kiehl's Ultra Facial Cream นะคะหรือจะแล้วก็จะเป็น Yves Rocher Pure Calendula นะคะ ทุกตัวมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเบสว่าทุกอย่างอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะใครที่อยากลองใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยสามารถไปลองได้ที่เคาน์เตอร์นะคะอันนี้ก็มีขายที่บิวเทียมหรือไม่ก็วัตสันนะคะที่เบสเห็นนะคะส่วน Kiehl's อันนี้ก็คือเคาน์เตอร์ Kiehl's นะคะทั่วไปเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายคืออันนี้ไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ Yves Rocher ทุกสาขานะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เบสเสียตังค์ซื้อเองหมดเลยและเบสก็กล้าพูดได้ว่าทั้ง3ตัวเนี่ยคือเบสใช้แล้วเบสรู้สึกว่าประทับใจใช้แล้วเบสรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะสำหรับ moisturizer นะคะคุณผู้ชมหลายคนก็คิดว่ามันคงไม่สำคัญมั้งแต่จริงๆแล้วหน้าเราต้องการ moisturizer นะคะหน้าเราจะได้ไม่ขาดความชุ่มชื้นหลายคนว่าผิวหน้าตัวเองมันแต่จริงๆแล้วหน้าเรากำลังขาดความชุ่มชื้นและหน้าเรากำลังจะฟ้องเราว่าคุณเติมความชุ่มชื้นให้กับหน้าเดี๋ยวนี้นะคะแต่เราก็คิดว่าเราหน้ามันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยพอใจนะคะก็ไปหาพวกเจลครีมมาทาดูนะคะแล้วก็ผิวหน้าเรา balance แล้วเราจะรู้สึก happy มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายนี้ค่ะยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่เป็นคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบแล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าลาไปแล้วสาระดีๆกลับมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ